หอมอ่ะ นี่ นี่นะครับ ผักเคล นี่ครับ น่ากินมากๆเลยอ่ะ Sunny day ก็นะครับ ก็ไปซื้อของใน shopping day อะ shopping day
There's no food.
ใช่ ไม่มี ของ
You're very hungry
ไม่มีของในตู้เย็นนะ
and angry.
Salt? Is it salt?
Yes, yeah, cook it well.
Yeah. Yeah.
Oh, mm.
Yeah. นี่ครับ
Leave the fridge open.
ผักเคล
Things away.
ก็นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ทำอะไรเนาะวันนี้ก็จะทำผัดผักเคลนะครับ หรือว่าคะน้าใบหยิกนะครับ กับหมูกรอบเนาะนะครับ วันนี้ก็มีของครบแล้ว เราก็มีนะครับหมูกรอบนะครับ กรอบได้แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็นะครับ แล้วก็พริกกระเทียมแล้วกระเทียมสับนั่นแหละเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันเลยครับนะครับ ก็ ใส่ไปเลย กระเทียมสับแล้วก็พริกนะครับ อืมหอมมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่คะน้าใบหยิกกันนะครับ โอเคครับแล้วนั้นเราก็ใส่ นี่นะครับ หมูของเรา ผัดให้มันก่อนเลย เราก็มาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นเต้าเจี้ยว นิดนึง ซอสหอยนางรมนะครับ น้ำมันหอย นี่นะครับหอมมากเลย ซอสภูเขาทอง โอเคนะครับ ผัดให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ หนึ่งช้อน นี่ แล้วก็ พริกไทย ใส่ไปเลยครับความหอม โอ้ยหอมมาก ผักเคลหมูกรอบนะครับ อร่อยมาก นี่นะครับ กระเทียม หอมมาก นี่ นี่นะครับผักเคล นี่ครับ น่ากินมากๆเลยอ่ะ สุดยอด เทสตี้ นี่นะครับ สวัสดีครับ
Sawadee cow.
What are you eating?
I'm eating something you've cooked.
อ่า
Kale and belly pork, I think.
หมูกรอบ
Mugrop.
ใช่
What's kale in Thai?
ไม่รู้อ่ะ I don't know.
Mer- you don't know?
<laughs> คะน้าใบหยิกไหม
I shall try some.
Try.
Why am I eating it with chopsticks? Is it a Chinese dish?
Because it's working like that. I don't know. I don't think so.
Hmm.
ได้ไหม
Hmm. Pork's all right.
หมูอร่อยใช่ไหม
Let me try some kale.
มา
Mm, not bad. It's quite good, the kale. And some carrot. Carrot's nice. Have I got to eat this whole plate on my own?
Yes, yes. อืม
Mm.